ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะ พาพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับ หาต่อนกคือเก่าแล้วครับ ก่อนมันสิเบิดยามต่อเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนนกสิเข้าฝูงแล้วก็สิต่อยากพี่น้อง บ่าวไก่ก็พามาเลาะค่อนค่ำครับ ค่อนดินเอียดครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเอา เจ้ามาละ โอ้ย บ่แม่นเจ้ามาละครับว่า โบอิงครับ โบอิง โบอิงครับ ให้โบอิงกินดินเอียดซะก่อนครับพี่น้อง โบอิงกำลังกินดินเอียดอยู่พุ้น เดิ่นขาวๆนี่เขาเจ้าขูดเป็นขี้ท่านะ ขูดเป็นขี้เอียดไว้ เอาไว้ถ้าเอาต้มเกลือนะครับพี่น้อง แต่ว่านกเขานั่นมากหลาย บ่าวไก่ก็เลยว่ามาลองลัดค่อนแลงเบิ่งมันสิลงมากิน นี่บ่าวไก่สิใส่นี่ครับพี่น้อง บ่าวไก่สิใส่นี่แล้วครับนี่ ตอนนี้เอาเพิ่นลงกินดินซะก่อน เดี๋ยวบ่าวไก่ปักบ่วงแล้วใส่บ่วงแล้วเข้าที่หมาย เฮาจั่งมารอลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิมีบ่มื้อนี้ คือเก่าแล้วครับ ปักบ่วงกับปักในลักษณะเดียวกัน คือเซียนพระพาปักนะครับพี่น้อง อาศัยว่าเพิ่นสิมาจับต้นนั่นพี่น้อง แล้วก็แถวป่าแถวนี้แหละครับ บ่าวไก่ว่าบ่าวไก่สิไปอักอยู่หั่น ใกล้ๆหั่น คันไปทางพี้สิบ่เห็นนก มันคาป่าหญ้าพี่น้อง บ่าวไก่สิลี้อยู่หั่น แล้วก็สิลงนกไว้นี่แหละครับ เดี๋ยวให้มันกินดินเอียดจักหน่อยซะก่อนครับพี่น้อง หม่องนี้มันเป็นทรายโพดครับ เป็นทรายโพด หม่องหั้นสิเป็นดินเอียด นั่นเพิ่นกำลังเล่นขนเล่นดินอยู่หั่น เอาจั่งใดเดี๋ยวบ่าวไก่สิไปย้ายนกเข้ามา พี่น้องยังถ่ารอลุ้นรอชมเบิ่งเด้อครับเด้อ มันสิค่ำก่อนพี่น้อง ว่าสิมีนกเข้ามาบ่ ถ้าติดตามชมครับผม ใส่นี่ละครับพี่น้อง หม่องนี้ละ เข้าไปแล้วครับพี่น้อง มารอลุ้นเบิ่งครับว่าสิถืกบ่ ตีกันบักอย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้ถืกบ่วงเลยครับ ยังบ่ได้ฮู้ครับ ตอนนี้นกป่าบ่ได้ออกมาแต่ในป่าครับ ถืกโบอิ่งตียัดเข้าไปในป่าครับ บ่ได้ออกมาเลยตอนนี้ ยังเงียบอยู่ครับ ตอนนี้ยังเงียบอยู่พี่น้อง มีแต่นกดำๆ ก็บินไปบินมาอยู่เดี๋ยวนี้ เอ้า มีแหลวตัวหนึ่งบินมาอีกแล้วพี่น้อง พุ้นล่ะ โบอิ่งกำลังขันเท้าอีกอยู่ครับ แต่ว่านกป่าบ่ได้ออกมา สงสัยสิหมุนออกไปทางพุ้นหรือจั่งใด จั่งท่ารอลุ้นครับพี่น้อง นกป่ายังบ่ได้ออกมาแต่ในอุ่มเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวไก่สิไปเบิ่งเด้อครับเด้อ คันบ่ท่าก็ไล่ออกโลดเนาะพี่น้องเนาะ ไล่หนีโลดเนาะครับพี่น้อง นั่นครับ ยังอยู่ในอุ่มมันอยู่ครับ นั่นครับ ยังอยู่อุ่มนั่นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวยังท่ารอเบิ่งครับ ว่าสิเป็นแนวใด นกป่ายังอยู่นำบักโบอิ่งอยู่ครับ นั่น พุ้น ปุ้ย พี่น้อง พุ้น พุ้น บินวนวานวนวานอยู่พุ้นครับ พุ้น สอง สาม อยู่ เอ้า ถืกแล้วพี่น้อง ถืกแล้วตัวนี้ หามันถืกตัวยามใดนี่ เอ้า เอ้า ถืกแล้วครับ ถืกแล้ว ไปเบิ่งครับพี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ถืกแล้วครับ ถืกแล้ว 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 นั่น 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 ถืกแล้วครับ ถืกแล้ว ถืกแล้ว สงสัยของโบอิ่งนำเด้อครับเด้อ นี่ คอยเด้อลูกเด้อ คอยเด้อ คอยเด้อ คอยโบอิ่ง คอย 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 คอยลูก คอย โอ้ย ของโบอิ่งอีหลีครับพี่น้อง ของโบอิ่งอีหลี อ้าว ของโบอิ่งเด้อครับ ของโบอิ่งตอนนี้ ตีกันหลายยกโคตรเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้บ่าวไก่ปลดเจ้าโบอิ่งก่อนเด้อครับพี่น้อง โบอิ่งถืกบ่วงไปนำกัน สงสัยสิตื่นอยู่ดอก โบอิ่งก็ได้ คอยลูก คอย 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 คอยลูก คอย คอย คอยลูก คอย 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 นกป่าดึงโบอิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวไก่ปลดโบอิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม แก้ไขโบอิ่งเลยแล้วครับ เอาโบอิ่งเข้ากรงเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย ติดนกต่อครับ ของนกต่อ พันนกต่อ ลุ่มอุ่มเลย กะปลดแล้วนะครับ บ่าวไก่กะปลดแล้วแล้ว นี่ครับ มาเบิ่งเฉลยกัน เฉลยรอบค่ำครับ เฉลยรอบค่ำ เดินขี้เอียด เดี๋ยวสิจับออกมาให้พี่น้องผมเบิ่งนะครับเนาะ ครับ เป็นเชลยตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่นกตัวนี้ แนมเบิ่งคือจั่งมีเสี้ยนสอนำเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ เป็นเชลยตัวใหญ่ ครับพี่น้อง หมานๆ ครับ หมานๆ มื้อนี้ กับเจ้าโบอิ่งครับ เจ้าโบอิ่งจัดให้ครับพี่น้อง หมานๆ ครับ 1 แต้มครับวันนี้ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมหลายๆ เด้อครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวไก่เป็นแรงเชียร์แรงใจ ทั้งพี่น้องทั้ง สปป.ลาวคือกันนะครับ คิดฮอดคิดถึงเบิดสุผู้สุคนนะครับ อยากไปเยี่ยมไปยามอยู่นะครับ ให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อครับ ร่ำๆ รวยๆ เบิดสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง